สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยมื้อนี้เนาะอยากสิกินแบบอยากเป็นนางเอกเกาหลีน่ะ แบบว่าอะไรอันยง โอ้อาชัวอาชัวมันก็ไม่จับมากมาหวัง กินแบบนี้ นางเอกเกาหลี เขากินแบบนี้โอ้เขาสำลัก เขากินจังสีดีพี่น้อง ไอ้สุหวางอยู่หวายอยู่มันหยงมันยุ่งกลางน้องหวาง ไม่รู้เป็นสาเหตุอะไรพี่น้อง เขากินแบบ เส้นอูด้งเลยเขาสิ่งอย่างสักอย่างเนี่ย ดูมันอร่อยอร่อยมากแล้วทีเข้าทีไรดู พระเอกนางเอกต้องต้มอันนี้กิน มันเป็นอาหารเขาเหรอ เป็นกิมจิบ้างแต่ที่เห็นบ่อยๆก็คือ ต้ม ทำไมภาษาข่อยเนี่ย จักบ่ฮู้นำว่าอาหารเขาอีหยัง ข่อยบ่เอิ้นว่ามาม่าเด้ เส้นเขาว่าอุด้งบ่หรืออีหยังก็บ่รู้แต่ว่าเขาบอกว่ามันแซ่บ ยิ่งกินกับพระเอกนะโอ้ยมื้อนี้ ข่อยกินกับพระเอกรอมาอาบน้ำให้ข่อยเบิ่งว่าโอ้ยพ่อแม่พี่น้อง
ครับข่อยเอง
นั่น
ข่อยมาฮอดแล้วแม่
จ้า พระเอกสิไปหาแม่ อาบน้ำโอ้ยพี่น้อง
อยู่บ้าน
โอ้ยพระเอก
กับแม่ตัวล่ะเจ้าคือทอดแม่อยู่แล้ว
ค่ะขนาด พูดนะ
แต่ว่าขออาบน้ำก่อนเด้อ ไปหาแม่ทั้งเทือก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวให้มันหล่อๆในจักหน่อยติแม่
พูดนะ พูดนะ
โอ้ยบ่ต้องมาอ้อนเลยเด้อ แม่น่ะคิดฮอดลูกชายคนเดียวของแม่ใจสิขาดนี่แม่เว้าอีหลีเด้อโทรไปจักเที่ยก็บ่เคยรับสายแม่เลย
คัก เบิ่งคนหล่อๆองค์ยูได้เนี่ยคันจำบ่ผิดเนาะ
เบิ่งติล่ะยังบ่ไปอีก
อ๋อแต่ว่าข่อย
เรื่อง Coffee Prince
ทุ่มเทชีวิตไว้บ่าวให้หม่องนี้เด้อครับ
เจ้าชายกาแฟ
วัยหนุ่มจังซั่นบ่โอ้ยข้อยบ่ได้เฮ็ดให้เจ้าเสียเวลาเด้อถ้าเจ้าอยากพร่ำเพ้อฮอดชีวิตวัยหนุ่มก็ไปหาอีนั่นติล่ะเจ้าหลงอีนั่นจนถึงขนาดยอมถิ่มคนที่ซุบเลี้ยงเจ้ามา20 ปีแล้วยังมาเว้าจังซี่อีก
โอ้ประทานครับ
นี่ ลูกน่ะฟ้าวมาหาแม่เลยเด้อย่าน่ะโมโหใหญ่
นางเอก
แต่ข่อยสั่ง
แล้ว
ถึงว่า
ของมากินแล้วเด้
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เออ แล้วลูกน่ะพ่อหั่นซ่องหรือยัง พอฮู้ว่าลูกสิกลับมาก็เตรียมจัดห้องรอรับใหญ่เลย
เบิ่งเด้อ
ย่างครับ แต่ว่าก็อยู่ใกล้แค่นี้เองเดี๋ยวก็พอกันนะ
ส่งอาหารเด้อ
นางเอกเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย อีหยังนี่
นางเอกเลยนางเอกเนี่ย นางเอกแต่งตัว
อาหารมาส่งแล้วสมีก่อนเด้อแม่
เคลื่อนเป็นผู้ชายเนาะ
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้าวไปคัน
เขามาโลดประตูบ่ได้ล็อก
มาส่งอาหารเด้อ
วางไว้ทั้งโต๊ะหั่นล่ะ
เออ
เฮ็ดหยังอยู่เขามาติล่ะ
เออ
แม่งว่าแต่นี่โดนยั่วยวนคักแน่พี่น้อง ไป นางเอกสิเป็นลมแล้ว
ว่าแต่
บ่ให้เบิ่งดีกว่า
มีเย็นนำบ่
คักเด้อพี่น้องเฮ้ย มันเป็นจังซี่คอฟฟี่ปิ้นจริงๆอะผู้ขาน่ะเบิ่งจนจบแล้วล่ะ พวกก็มาเห็นภาคอีสานแหมเขามาโลดประตูบ่ได้ล็อกดอกอีกแล้ว
เป็นหยัง
อีกแล้ว
พ้อแต่คนโป้เบิดมื้อเลย
แม่นอยู่ พ้อแต่คนโป้หมดมื้อเลย
น้องชายข่อยเจ๋งอีหลีบ่นี่
พ้อแต่คนโป้เบิดมื้อ สิไปตาต้อบ่น้อนี่เนาะ โอ้ย โอ้ย ขาสั่นเบิดแล้ว ไป โอ้